เอาสบายดี เอฟ ซี มื้อนี้มีเมนูส้มปลาน้อยไผก็เอามาให้ต้น น้องสาวของสร้างต้นเพิ่นฝากมาให้กิน อันนี้ส้มไส้พี่น้องสำเร็จแล้วเพิ่นเพิ่นปรุงเรียบร้อยแล้วนี่ อันนี้เป็นไส้โอ้ยบดป่นปลาน้ำตัวนี้
เออสงสัยนั่นแหละ
เออส่วนหลายเป็นปลาขี้ลามปลานั่นเนาะ
ใส่นั่นแหละใส่
อืม
ใส่กระปุ้งนะ
เครื่องในไตท้องมันตัวนี้สำเร็จเรียบร้อยแล้วแซ่บเวอร์ก็สิมาปรุงตัวนี้ส้มปลาน้อยเอาปลาแก้วเฮ็ดเนาะเครื่องเคียงมันหัวข้าวเชียงไข่กระเทียมมะเขือมะเขือธรรมดาเป็นมะเขือขึ้นซอยก่อนพี่น้องนะมาแต่งองค์ทรงเครื่องพี่น้องบาดนี้ อันนี้ข้าพเจ้าซีมแล้วขาดนัวหน่อยหนึ่งเลยเอานัวใส่พอก็ตามด้วยเครื่องเคียงที่เราจัดวางไว้เลย กระเทียมซอยมะเขือซอยหัวข่าซอย ผู้ใดอยากใส่ก็ได้หัวข่าพี่น้องข้าพเจ้ามักมะเขือก็จะเป็นมะเขือขึ้นแห้งคักจบจบเลยพร้อมคนเลยโอ้เบิ่งขอเวลาคนโซเลยพี่น้องขอคนคักๆก่อนพี่น้องสีสันมากนะพี่น้องเรียบร้อยแล้วบัดนี้ตบท้ายโดยข้าวคั่วบาดนี้โอ้หอมหอมเรียบร้อยกินกับข้าวเหนียวร้อนๆตามด้วยมะเขือนี่เอาบาดนี่เอาขอเวลาได้ไปกินก่อนพี่น้องบาดนี่มื้อหน้าพ้อกันใหม่เอาสั้นๆในวิธีปรุงส้มปลาน้อยแบบบ้านๆพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสบายดีพ้อกันใหม่คลิปหน้า